เมื่อย้ายมาอยู่ที่อเมริกาถึงรู้ว่าบ้านคนรวยในอเมริกาทั้งปีไม่เคยกวาดพื้น แต่บ้านยังสะอาดหมดจด ไม่มีฝุ่นหรือเส้นผมเลยสักนิด พอถามถึงได้รู้ว่า ในกลุ่มเศรษฐีที่นี่ใช้ไม้กวาดมหัศจรรย์ซิลิโคนนี้มานานแล้ว เพียงแค่กวาดเบาๆ ฝุ่นและขยะบนพื้นก็ถูกทำความสะอาดอย่างหมดจด แต่ว่าราคามันแพงมาก วันนี้เห็นผู้ผลิตกำลังจัดโปรโมชั่น ฉันก็รีบซื้อมาให้บ้านสองอัน
ดูไม้กวาดที่ฉันใช้นะ ทำไมบางคนบอกว่า ซื้อไปแล้วไม่มีผลแบบฉัน นั่นเพราะคุณซื้อรุ่นผิด รุ่นของฉันมีหัวกวาดคู่ สามารถกวาดได้ทั้งสองด้าน และมันทำจากซิลิโคน ดูสิแค่กวาดเบาๆ ฝุ่นทั้งหมดก็ออกมา คุณซื้อตัวนั้นแน่นอนว่าเป็นรุ่นที่มีด้านเดียว กวาดไม่สะอาด ดูเปรียบเทียบแล้วจะเข้าใจ
อย่ากระพริบตานะ เราจะใช้แบบมีใบมีดก่อน ดูนะยังมีคราบน้ำใช่ไหม เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ดูสิแห้งสนิท ตั้งแต่ใช้ตัวนี้ทำความสะอาด ฉันอยู่ในห้องนอนถ้าไม่กวาดวันหนึ่งฉันก็รู้สึกไม่สบาย เวลาปัดฝุ่นทั่วไป เส้นผมและฝุ่นที่เล็กๆ มองไม่เห็นเลย แต่พอใช้ตัวนี้กวาด มันออกมาหมดจริงๆ ไม่ปัดไม่รู้ พอปัดตกใจหมด เส้นผมและฝุ่นเยอะมาก ทำไมบางคนบอกว่า ซื้อไปแล้วไม่มีผลแบบนี้ นั่นเพราะซื้อรุ่นผิดฉันจะเปรียบเทียบให้ดูนะ ก่อนอื่นเปรียบเทียบแถบยาง ดูสีสิ รุ่นของฉันใช้แถบยางซิลิโคนใส รุ่นของคุณใช้แถบยางธรรมดาสีขาว รุ่นของฉันนุ่มและยืดหยุ่นดี รุ่นของคุณแข็งและไม่มีความยืดหยุ่น ต่อมาดูความหนา รุ่นของฉันใช้แถบยางซิลิโคนคู่ มันหนามาก รุ่นของคุณใช้แถบยางด้านเดียว กวาดยังไงก็ไม่สะอาดเท่าของฉัน และสำคัญที่สุด รุ่นของฉันใช้แถบยางคู่ สามารถกวาดฝุ่นและน้ำได้ทั้งสองด้านแต่รุ่นของคุณมีแค่ด้านเดียว ต้องล้างบ่อยๆ ดูที่วิธีการหดของด้ามจับ รุ่นของฉันใช้แบบล็อก มั่นคงและแข็งแรงกว่า รุ่นของคุณใช้แบบหมุน นานๆไปมีโอกาสหลุดได้ สุดท้ายดูด้ามจับ รุ่นของฉันใช้ฟองน้ำที่ยืดหยุ่นและจับกระชับมือ พอดีสำหรับสองมือ แต่ว่าของคุณใช้พลาสติกธรรมดา และสั้นมาก แม้แต่ตะขอแขวนที่เล็กๆ ของฉันก็ออกแบบให้ใช้ง่ายกว่า ตอนนี้รู้วิธีเลือกแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ซื้อให้แม่ เธอยังแนะนำให้เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเห็นก็พูดว่าสะดวกมาก พวกเขาก็อยากซื้อ หลายคนยังคงใช้ไม้ถูพื้นแบบเดิมๆ ไม่เพียงแต่ถูไม่สะอาด ยังเหลือเส้นผมอีกด้วย ทำความสะอาดแล้วยังเหม็นและน่าขยะแขยง ตอนนี้คนในเมืองใช้ไม้กวาดอเนกประสงค์นี้มานานแล้ว ฉันเองก็เพิ่งใช้แล้วรู้ว่าทำความสะอาดบ้านง่ายมาก อย่ารอจนมีแขกมาบ้านถึงคิดทำความสะอาด เวลามีโปรโมชั่นไม่รีบซื้อ เวลาไม่มีโปรโมชั่นก็หาว่าแพง ใช้มาเดือนหนึ่งแล้วเสียใจจริงๆ เสียใจว่าทำไมไม่ซื้อก่อนหน้านี้ มีมันทำความสะอาดบ้านง่ายขึ้นมาก ไม่ว่าจะพื้นแห้งหรือพื้นเปียก พื้นที่สกปรกก็กวาดเบาๆก็สะอาด ไม่ติดเส้นผมหรือฝุ่น กวาดพื้นหรือกวาดน้ำก็ไม่มีร่องรอย ใช้กวาดกระจกก็กระจกก็สะดวก และหลังจากใช้ไม้กวาดที่สกปรกมาก แค่ล้างเบาๆก็กลับมาสะอาดใหม่ มีมันไม่ต้องเหนื่อยทำความสะอาดอีกต่อไป
เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อให้รีบๆเลย เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว ลองดูสินค้าห่อเรียบร้อยแล้ววันนี้ รถส่งของก็เตรียมพร้อมแล้ว หมดงานนี้แล้วหมดโอกาส คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อทันที